เห็นอะไรตรงนั้นไหม
อะไรเหรอหมอบี
คุกไง
ความศรัทธาที่หลายๆคนโยนใส่วัดมันเหมือนโยนเหรียญลงไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่จริงแล้วบ่อน้ำนั่น มีแต่โคลนเหม็นเน่า ศรัทธาเป็นแหล่งที่ทำเงินได้เยอะกว่าธุรกิจหลายแห่งในประเทศไทย วัดพระบาทน้ำพุเมื่อก่อนมันเป็นที่พึ่งสุดท้ายของคนป่วยเอดส์ ภาพยังติดตา พระอุ้มเด็กป่วยเอดส์กอดไว้ในอกเหมือนลูกตัวเองใครเห็นต้องน้ำตาซึม หลายคนคิดว่าถ้ามีตังค์เยอะๆจะบริจาคให้หนักๆคืออยากให้คนป่วยมีที่นอนดีๆมีอาหารอร่อยๆกินไม่ต้องตายเหมือนหมาข้างถนน หลายคนมีความรู้สึกเช่นนั้น ภาพพระกอดเด็กกำพร้ามันเหมือนความเมตตาจริงๆมันเหมือนของจริงไม่ใช่ของเล่นซึ่งหลายคนทำไม่ได้แต่พระทำได้ แต่ภาพที่เห็นตอนนี้วัดกลายเป็นโรงงานขนาดใหญ่ผลิตคนงานมากขึ้น ภาพคนป่วยจะไม่ค่อยเห็นมากนักจะเห็นภาพสนามฟุตบอลที่สวยงามกว่า200ไร่ ภาพพระถูกจับสึก พระที่อุ้มเด็กโดนข้อหาฟอกเงินยักยอกของวัด จากที่เคยอยู่วัดกลายไปอยู่คุกแทน จากเมื่อก่อนพระมีรถหรูมีเงินเป็นกองๆตอนนี้ถูกยึดไปตรวจสอบทั้งหมดแล้ว ศรัทธาที่เคยน้ำตาซึมบริจาคทุกครั้งนั่นแหละคือบุญใหญ่ ตลกแดกแล้วตอนนี้ภาพที่เคยศรัทธาไม่หลงเหลือเลยนะตอนนี้ รู้สึกเสียดายเงินเสียดายของที่บริจาคเสียดายเวลาอันมีค่าของเราขึ้นมาทันที ความรู้สึกเหมือนโดนหลอกไม่ใช่แค่คนลพบุรีที่โดน หลายจังหวัดในไทยในเมืองนอกก็โดนด้วย พอมันมีชื่อเสียงมันก็มีคนรู้จักเยอะเงินก็ไหลเข้าบัญชีลั่ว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  แต่มันลืมไปว่ามันเริ่มมาจากศูนย์มันไม่ได้เริ่มจากล้านกลายเป็นพันล้าน ความโลภมันมีทุกคนไม่ว่าจะห่มเหลืองหรือว่าใส่สูทเมืองพอไม่มีมีแต่เมืองพลที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อก่อนวัดพระบาทน้ำพุกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาตอนนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความผิดหวังไม่เชื่อก็ต้องเชื่อระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน 30-40 ปีกว่าจะพิสูจน์ได้โดนไปเยอะ ฟังแล้วเศร้าใจมากศาสนาไม่เสื่อมหรอกแต่คนบางพวกมันเอาศาสนามาหาแดกแต่งกายคล้ายสงฆ์มือถือสากปากถือศีล พูดจาหวานล้อมให้คนเคลิ้มจากนั้นก็เริ่มปล้นจากหลักสิบจนถึงหลักล้าน ต่อไปนี้ถ้าใครอยากทำบุญจริงๆให้ไปทำกับวัดเล็กๆที่ไม่มีการก่อสร้างมากนักหรือช่วยหมาแมวหรือคนจรจัดคนไร้บ้านจะดีที่สุด วัดดังๆเขารวยกว่าพวกท่านเป็น10เท่าร้อยเท่าให้ชีวิตใหม่หมาแมวหรือให้ชีวิตใหม่คนไร้บ้านจะได้บุญตรงกว่าให้วัดดัง เพราะวัดดังพอเงินหล่นลงไปแล้วเราไม่รู้เลยว่าเงินที่เราให้ไปนั้นมันไปตกอยู่กับมือใครอย่างวัดพระบาทน้ำพุเงินศรัทธาของชาวพุทธถูกกระจายไปหลายที่ซึ่งต้องใช้เวลาตามหากลับมาไม่รู้ว่าจะไปตามมาครบหรือเปล่าเพราะเงินถูกแปรสภาพเป็นสิ่งของเช่นที่ดินรถหรู หรือไม่แน่อาจจะไปอยู่กับมือสีกาก็เป็นได้ภาพพระอุ้มเด็กตะเวนถือขันบริจาคเหงื่อท่วมตัวย้อยลงใส่หำปกปกทำให้หลายคนเชื่อสุดใจว่าพระแท้หรือพระโพธิสัตว์สองนั่นเองแต่พระโพธิสัตว์กลายเป็นพระที่ตัดคำว่าโพออกอ่านเอาเองก็แล้วกัน ท่านลองถามตัวเองดูนะภาพที่เคยศรัทธามันหายไปไหนหรือว่าพวกเรามโนกันขึ้นมาเอง เราหลอกตัวเองใช่ไหมแค่ภาพพระอุ้มเด็ก มันก็สะกดจิตคนไทยได้ทั้งประเทศน่าแปลกใจจริงๆเราหยิบเงินแบงค์ร้อยไปหย่อนใส่ตู้บริจาคเราหวังว่าเงินร้อยของเราคงจะช่วยพวกเขาหายหิวได้หลายคนก็หลายร้อย ทำแล้วรู้สึกปลื้มใจมากแต่วัดที่เราเชื่อและเราศรัทธามาตลอดนั้นตกเป็นข่าวดังใหญ่โตพระโดนออกหมายจับโดนข้อหาฉ้อโกงสมทบกันฟอกเงินอีหยังวะ อยากตะโกนว่าตัวเองโง่ไหม บางคนบริจาคเป็นหลายล้านยอมขายที่ดินตัวเองเพื่อเอาเงินมาให้พระกะว่าตายไปจะได้ไปนิพพานบ้างตอนนี้เขาเหล่านั้นยังไม่ตาย ขายที่ตัวเองหมดไร้ที่อยู่อาศัยลูกหลานไม่เหลียวแลแถมถูกไล่ไปอยู่วัดอันนี้มีนะในโลกแห่งความจริง มันเหมือนละครมันเหมือนเรากำลังฝันร้ายแต่มันคือความจริง
เจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้าไปเจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นกัน ชื่อเสียงหยดลาบหาบเอาไปไม่ได้สักอัน แล้วใหญ่ยื้อแย่งแข่งขันกอบโกยกันฆ่าฟันตัดรอน เงินทองตามส่งแค่โรงพยาบาล ญาติมิตรวงวานลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอน จะมีใครเล่า อยู่กับเรานอนเฝ้ากองฟอน วางดอกไม้จันทร์แล้วจรกลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฝาโลง ตึกโตโอโถงสุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไม่หงิกงอเป็นเท่า ผุยพง ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฝาโลง ตึกโตโอโถง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมายคนเอาไปไม่ได้หรอกนอ ร่างนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสังมัดแขนผูกคอไฟไม่หงิกงอ เป็นเท่าผุยผง
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา